Hola, hola, hola a todos. Bienvenidos a Spanish Ka Sis นะคะ วันนี้นะซิสก็มีเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ แต่ไม่ได้เป็นตัวเลขง่ายๆไม่ได้นะคะ เพราะว่า ช่องของเราสักอย่างเนาะต้องพูดภาษาสเปนแบบ เป๊ะนะคะ <laughs> จะเป๊ะหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็วันนี้จะให้เป็นตัวเลขที่แบบว่ามีแบบหลายๆหลายๆหลายๆหลักมากๆนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะคะ ว่าเราสามารถที่จะพูดออกมาเป็นภาษาสเปนได้ยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกเลยอ้อเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปนะคะ ให้ทุกคนจำคำนี้ไว้นะคะ ให้ดีๆเนาะคำว่า mil mil เนี่ยแปลว่าพันนะคะ mil คือ หนึ่งพัน ทีนี้หลักการที่เราจะพูดเลขที่มันมากกว่า หนึ่งพัน เนี่ย แบบหลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้หลักการเดียวกับภาษาอังกฤษเลยนะคะ อย่างภาษาอังกฤษเนี่ย หนึ่งพัน มัน one thousand ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเป็น หนึ่งหมื่น เนี่ยเขาจะใช้ ten thousand มันก็เหมือนแบบ สิบ แล้วก็พันเนาะ ภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน <laughs> ภาษาสเปนก็เหมือนกันนะคะ ก็หลักการเดียวกันเนาะ mil ก็คือ หนึ่งพัน นะคะ ทีนี้ถ้า หนึ่งหมื่นนะคะ ก็จะเป็น สิบพัน ใช่ไหม สิบ ก็จะเป็น diez แล้วก็พันก็จะเป็น mil หนึ่งหมื่น ก็จะเป็น diez mil นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกนะคะ เอาเป็นพศของ ประเทศไทยตอนนี้แล้วกันนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ สองพัน นะคะ dos mil dos mil นะคะ ห้าร้อย quinientos quinientos นะคะ แล้วก็ หกสิบสี่ ค่ะ sesenta y cuatro แต่ว่าเวลาคนสเปนเขาพูดเร็วๆเนี่ย ตัว e เนี่ยมันจะหายไปเลยนะคะ มันจะเป็น sesenta y cuatro นะคะ ทีนี้รวมๆทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเป็น dos mil quinientos sesenta y cuatro นะคะ อันนี้แค่ตัวเลขแรกนะ อ่ะ หลักพันผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหลักหมื่นกันบ้าง หลักหมื่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้ตัวเลขไม่เยอะนะคะ จำหลักการได้ไหมว่าให้เราเอา mil ต่อท้ายนะคะ อ่า ทีนี้ ตัวเลขนี้ค่ะ ห้าหมื่นสองพันเจ็ด ใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่งด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ ด้านหน้าหน้าตัวคอมมานะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบสอง ใช่ไหม แล้วก็ต่อท้ายด้วย mil นะคะ ห้าสิบสองพัน ก็จะเป็น cincuenta y dos mil cincuenta y dos mil นะคะ แล้วก็ เจ็ด ก็คือ siete siete นะคะ ทีนี้มารวมกันค่ะ ก็จะเป็น cincuenta y dos mil siete แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆเลย อ่ะ มาหลักหมื่นแล้วนะคะ ก็ขยับขึ้นไปอีกหลักหนึ่งนะคะ จะเป็นหลักแสน หลักแสนเป็นเลขนี้เลยจ้า เลขนี้นะคะ หนึ่งแสนเก้า หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า อ่ะ แบ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ แบ่งด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ด้านหน้านะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็เติมพันเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น cientos noventa y ocho เติมพันเข้าไป mil หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดพันนะคะ แล้วก็ตัวหลังค่ะ ตัวหลัง เจ็ดร้อยหกสิบห้า เจ็ดร้อย setecientos หกสิบห้า sesenta y cinco แต่ หกสิบห้า พูดเร็วๆนะคะ ก็จะเป็น sesenta y cinco นะคะ ก็จะทีนี้เรามารวมกันทั้งหมดนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า cientos noventa y ocho mil setecientos sesenta y ocho นะคะ อ่ะ sesenta y cinco โทษทีค่ะ หกสิบห้า เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้หลักแสนไปแล้วนะ หวังว่าคงไม่เร็วเกินไป ถ้าเร็วเกินไปก็ลองย้อนกลับมาทบทวนได้นะคะ เพราะว่ามันเลขยาวเนาะ แต่ว่าถ้าเราแม่นตัวเลขนะคะ เราก็จะพูดภาษาสเปนได้เก่งขึ้นอีก step หนึ่งเลยนะคะ เชื่อซิส จริงๆ ซิส confirm นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ หลักล้านกันบ้าง หลักล้านนะคะ จะเป็นเลขนี้จ้า หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ทีนี้มันก็จะมีคำศัพท์ใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ หนึ่งล้านเนี่ยก็คือ un millón un millón นะคะ หนึ่งล้านเนาะ แล้วก็อย่าลืม mil ด้วยนะ อ่า โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ หนึ่งล้านนะคะ ตัวแรกสุด un millón ใช่ไหมคะ อ่ะ สองร้อยสี่สิบเอ็ดพันค่ะ doscientos cuarenta y un mil นะคะ สองร้อยสี่สิบเอ็ดพันเนาะ แล้วก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ สองร้อย ก็คือ doscientos เก้าสิบเก้า noventa y nueve noventa y nueve พูดเร็วๆค่ะ noventa y nueve นะคะ ทีนี้เรามาพูดทั้งหมดกันบ้างนะคะ อ่า เริ่มค่ะ <laughs> un millón doscientos cuarenta y un mil doscientos noventa y nueve นะคะ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โอเค อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแบบว่าปัดเหงื่อนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งจำนวนเนาะ อ่ะ จำนวนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหลัก สิบ ล้านนะคะ ทีนี้ก็จะมีคำศัพท์ใหม่อีกหนึ่งคำศัพท์เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อกี้ หนึ่งล้าน un millón ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามากกว่า หนึ่งล้านล่ะ ถ้ามากกว่า หนึ่งล้านนะคะ ก็จะเป็น millones นะคะ ก็เป็นพหูพจน์เนาะ เติม a s เข้าไปนะคะ millones โยนะคะ โยนนี่ก็คือเสียงขึ้นจมูกนะคะ millones นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันที่ เลขจำนวนนี้จ้ะ สามสิบห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบแปด นะคะ อันนี้เป็นเลขสมมุติขึ้นนะคะ ไม่ได้ใบหวยใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าใครไปเล่นแล้วถูกก็ บอกซิปด้วยนะคะ <laughs> โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สามสิบห้า ล้านค่ะ treinta y cinco millones แต่พูดเร็วๆค่ะ treinta y cinco millones นะคะ ทีนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พัน อ่า อย่าลืม mil นะ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พัน ใช่ไหมคะ setecientos veintinueve mil นะคะ ยี่สิบเก้า ก็คือ veintinueve เนาะ แล้วก็เติม mil เข้าไป พูดรวมๆกันนะคะ ก็จะเป็น setecientos noventa y nueve mil นะคะ ทีนี้ สาม ตัวท้ายค่ะ สาม ตัวท้าย หกร้อยสิบแปด นะคะ หกร้อย ก็คือ seiscientos นะคะ แล้วก็ สิบแปด ก็จะเป็น dieciocho นะคะ พูดรวมๆ หกร้อยสิบแปด seiscientos dieciocho นะคะ ทีนี้พูดรวมทั้งหมดเลยค่ะ อ่า ก็จะจะพูดให้ฟังแบบช้าๆเนาะ จะได้ฟังกันทันนะคะ อ่ะ treinta y cinco millones setecientos veintinueve mil seiscientos dieciocho ก็คือ สามสิบห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบแปด เนาะ ก็ถ้าใครยังแบบสับสนอยู่นะคะ หญิงก็มีทำคลิปที่พูดเรื่องตัวเลขไปนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงล้านนะคะ ก็ไปดูกันได้ เดี๋ยวจะขึ้น จะขึ้นไว้ให้ตรงไหนสักที่ในหน้าจอเนาะ แล้วก็พอดูคลิปนั้นจบแล้วนะคะ ก็กลับมาดูคลิปนี้ได้นะคะ ก็ ถ้าเราพูด ตัวเลขแม่นเนาะ เราก็จะพูดภาษาสเปนได้เก่งขึ้นอีกนิดนึงเลยนะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะ ว่าพี่อยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็จะจะพยายามไปหาคำตอบมาให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ Adios nos vemos chao chao.